ใส่เสื้อเบอร์12เล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน โอ้ อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา อะไรก็กู
บรรยากาศวันนี้คึกคักมากครับคนเยอะมากเลยวันนี้มีความสุขครับ บุรีรัมย์ครับสู้ๆครับวันนี้
คือเตรียมมาเต็มที่เลยค่ะ ตั้งแต่ 3 วันที่แล้วค่ะ พี่นอนไม่หลับเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ให้กำลังใจทั้งสองทีมนะคะ แต่ยังไงบุรีรัมย์ก็สู้ๆนะคะ
ติดตามดูทีมชาติกับทีมบุรีรัมย์มาตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้เลือกไม่ได้เลยว่าจะมาเชียร์ทีมไหน <laughs> ค่ะ ใส่เสื้อทีมชาติแต่ว่ามีเสื้อบุรีรัมย์มาด้วยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นักเตะทั้งสองทีมเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ ไทยด้วยกันค่ะ เชียร์ทั้งสองทีมค่ะ รักรักทุกคนเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็บุรีรัมย์นะคะ สู้ๆค่ะ เหมือนกันค่ะ สู้ๆค่ะ
ให้ทั้งสองทีมก็เล่นกันเต็มที่เพื่อให้แฟนๆที่มากันเยอะแยะครับ ได้รับความสนุก entertain สมกับที่ทุกคนตั้งใจมาดูครับ
โอ้ อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้
มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ เดินทางมาตั้งแต่ตี 5เลยครับผม โหแบบคึกคืนมากเลยครับ ทั้งแฟนบอลบุรีรัมย์และแฟนบอลของทีมชาติไทย ก็อยากให้เล่นเต็มที่ทั้งสองฝั่งอะครับผมก็ทั้งทีมชาติไทยแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อยากได้ยินเสียงแฟนบอลบุรีรัมย์ ทั้งสนามคึกคืนจากที่เห็นในทีวี
I'm from South Korea. คนเกาหลี <laughs> It's very surprised. Many people like a football in the Buriram city. So we love it. The amazing city. Maybe Thailand and Buriram, right? Maybe amazing game. I hope. Really exciting game. Okay. ครับ
ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลซอกราว ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย
เฮ้ย แมตช์นี้ เป็นแมตช์ที่จะพิสูจน์ว่าทีมไหนเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทย ขอให้มาสมาธิ ขอให้ตั้งใจเล่น ขอให้เล่นเกิน 100% เล่นเพื่อประสบการณ์ของเรา เล่นเพื่อประสบการณ์ของทีมชาติไทย เล่น เกิน 100% เสียบอล pressing ออกบอลเร็วๆ จบด้วยการทำประตู ตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ กูสุดทอง
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำทีมชาติไทยชุดสู้ศึกคิงคัพ
แล้วก็วันที่ 6 7 8 นะคะพบกับการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะคะ R3 นะคะ ไฮไลท์อยู่ที่วันที่ 8 นะคะ มากระทบไหล่นักแข่งระดับโลกเป็นแชมป์โลกนะคะวาเลนติโน รอสซี่แชมป์โลกโมโต GP 8 สมัยนะคะไม่มีที่ไหนอีกแล้วมาที่บุรีรัมย์ที่เดียววันที่ 8 ที่สนาม BRIC สนาม ชาร์จนะคะ รายได้จากการจำหน่ายตั๋วทั้งหมดในวันนี้นะคะ 2,700,000 2,726,000 หักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้คุณซิโก้เป็นจำนวนเงิน 2,108,040 บาทค่ะ ขอบคุณที่พวกเรามาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจบเกมเราจะให้ผู้จัดการทีมมอบเงินสดนะคะมอบเงินสดให้กับคุณซิโก้ไปทำบุญที่จังหวัดขอนแก่นต่อไป ขอบคุณที่พวกเรามาร่วมทำบุญกันในวันนี้ค่ะสนุกสนานเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะขอบคุณค่ะ
2,108,040 บาทครับ ขอเสียงดังๆและขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.